สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมมอลเล่คลิปนี้แอดมินก็มีเรื่องราวดีต่อใจของสาวไทยของเราในลีกเกาหลีใต้ มาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ คลิปนี้มากันที่วิภาวีสีทองครับ วันนี้หลังจากที่ทีมของโมเมลงแข่งขันกันไปแล้ว พรุ่งนี้จะถึงคิวของวิภาวีแล้วครับ ที่จะได้ลงสนามเวลาบ่ายสองเช่นเดียวกับทีมของโมเมวันนี้เลย ก็มีโมเมนต์เรื่องราวที่น่ารักเกิดขึ้น ที่ต้องบอกว่าทำเอาวิภาวียิ้มปลื้มเลยครับยืนชูสองนิ้วเซลฟี่กับภาพโปสเตอร์รูปของตัวเองที่ติดอยู่แถวแถวอัฒจันทร์ในสนามครับ น่ารักมากๆเลยนี่แหละครับ สิ่งที่ทำให้วิภาวียิ้มปลื้ม ถือว่าลีกเกาหลีใต้เป็นลีกที่ให้เกียรตินักกีฬาต่างชาติจริงๆครับ มีการติดรูปดาวตบต่างชาติไว้ด้วย พร้อมกับชื่อตัวใหญ่ ๆ เลยเป็นภาษาอังกฤษ น่ารักมากๆเลยครับ เราได้เห็นความอบอุ่นของลีกเกาหลีใต้ กับการต้อนรับสาวไทยของเราอย่างดีงามเสมอมาเห็นแล้วก็ดีใจครับ ที่สาวไทยของเราได้รับการต้อนรับอย่างดีงามขนาดนี้ ซึ่งลีกเกาหลีใต้ที่เราเห็นกันเลยครับ โปรดักชันสนามบรรยากาศในสนามถือว่าคึกคัก แล้วก็ดูทันสมัยหรูหรามากๆเลย สาวไทยของเรามีโอกาสได้มาเล่นก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ ประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยครับ